เพจดังหลุดโป๊ะเบลล่าโสดแล้วฮอตมาก มีพระเอกรุ่นน้องแอบชอบ บอกเลยว่าตั้งแต่เลิกรากับพระเอกข้ามช่อง สาวเบลล่า ราณีทั้งสวยทั้งฮอตประหลอดแตกสุดๆไปเลย งานก็รุมอีเวนต์ก็เพียบ อย่างล่าสุดสาวเบลล่าก็ออกงานหลังหายป่วยโควิด -19 พร้อมอัปเดตเรื่องหัวใจ โดยเพจเจ๊มอยสรุปไว้ดังนี้ เรื่อง move on หรือยัง แม่นายบอกว่าเบลไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบเราเยอะไหม ตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากที่จะเอาเวลาไปทำเล็บไปทำผม ไปดูแลตัวเองก่อน และเรื่องคนมาตามจีบก็มีบ้าง บางทีก็เพื่อนของเพื่อนบ้าง และที่กูรู้มาก็คือ มีพระเอกรุ่นน้องชอบแม่นายด้วย เอ๊ะ ว่าแต่พระเอกรุ่นน้องคนนี้เป็นใครกันนะ จะใช่ช่องเดียวกันหรือเปล่านั้น ก็ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com